บางครั้งคนที่เดินจากเราไป เพราะเราหมดผลประโยชน์จากเขา หรือหมดความสำคัญ หมดรักเนาะมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตคนนะพี่น้องค่ะ เอาตรงๆสำหรับความรู้สึกยายจ๋าเนาะ ยายจ๋าพูดกับสามีเหมือนกันนะเสมอเลยเนาะถ้าวันไหนหมดรักฉันบอกฉันนะ ถามว่าไม่ว่าเราเลิกลาในมุมไหนมันก็เจ็บทั้งนั้น แต่ เราตั้งสติยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าเขาหมดรักเราแล้วเราไม่ทำผิดต่อกัน หรือหมดใจซึ่งกันและกันแยกย้ายจากกันไป มันย่อมดีกว่านั่นคือความรู้สึกของยายจ๋า นะและทุกๆคนยายจ๋าเชื่อ คนเรา มันจะเจ็บปวดขนาดไหน ถ้าเรายังรักเขามากและเขาทำผิดกับเรา นี่คือข้อที่ว่าสาธุสาธุอธิษฐานตั้งอยู่ในใจว่าอย่าได้เกิดขึ้นกับเราเนาะแต่มันก็ไม่มีอะไรการันตีได้ 100% หรอกว่าเราจะปลอดภัย ยายจ๋าย้ำเสมอเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเราพูดได้เต็มที่ แต่พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ไม่มีใครการันตีอะไรได้ เพียงแค่เราตั้งสติ และเตรียมพร้อมที่จะรับ หรือมองข้อ ที่เตรียมไว้ป้องกันสิทธิส่วน หรือสิ่งที่เราสรรสร้างมาด้วยกัน นะอันนี้ย้ำเสมอสำหรับเมียฝรั่ง ยายจ๋าก็เป็นเมียฝรั่งคนหนึ่งยายจ๋ามีลูกสาวที่หอบมาจากเมืองไทย แล้วยายจ๋าก็มีลูกฝรั่งที่เกิดขึ้นด้วยกัน โชคดีอย่างคือสามียายจ๋าเขาไม่ได้มีลูกมาก่อน การทำ อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่งงานมาลูกติดเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียฝ่ายของ พ่อเลี้ยงก็คือสามีฝรั่ง เพราะไม่ได้เซ็น สัญญา รับรองบุตรนะคะก็คือรับเป็นลูกบุญธรรมหรือ เซ็นสัญญารับรองบุตร แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย อันนี้เปรียบเทียบสำหรับพี่ปองเคยอยากให้สามีรับลูกสาว เป็นบุตรบุญธรรม แต่กระดาษไม่ได้ง่ายเลย โอเค step นั้นผ่านไป นอกเหนือจากพ่อเลี้ยงฝรั่งที่รัก ลูกติดเมีย สิ่งที่เขาจะได้โดยตัวบทกฎหมายนะคะถ้าเกิดหย่าร้างหรือว่าพ่อตายเนาะ จากก็คือใบสัญญานะคะพินัยกรรมยกให้อะไรแบบนั้นเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่การที่ยายจ๋ามาอยู่ตรงนี้เปรียบเทียบจากปัญหาของคนอื่น ก็ยายจ๋าก็อยากบอกทุกๆคนว่าปัญหาที่เราเอามาพูดกัน จงพินิจพิจารณาย้อนกลับมาหาตัวเอง ทุกอย่างที่เราฟังอย่าฟังเมียเพียงแค่ว่าเฮ้ย อย่างนั้นอย่างนี้แต่ฟังเพียงแค่ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับเราได้เสมอและประโยชน์ที่เราจะได้ก็คือ ตรงไหนมันจะเอามาป้องกัน นะคะเอามามองกับตัวเอง เอามาใช้ ไว้ เผื่อเกิดอะไรขึ้นเราก็มีหลักเกณฑ์หลักการหลักฐานป้องกันตัวเองในส่วนหนึ่ง และการที่ก้าวมาอยู่ตรงนี้ยายจ๋าก็อยู่กับพี่ๆที่มีปัญหาชีวิตผัวตาย แม่ย่ารัก สุดท้ายแม่ย่าให้เซ็นกระดาษ เหลือแต่เงินเดือนแม่ไม้แม้กระทั่งบ้านหรือเงินในธนาคารก็ไม่เหลืออันนี้คือประสบการณ์เก่าๆที่เราอยู่ตรงนี้แล้วคุกคีคุยกัน นะคะไม่ได้มีโลกออนไลน์ที่ชัดเจนขนาดนี้เราก็เลยมามองแล้วก็เราก็มาถามสามียายจ๋าก็จะมาถามสามีทุกเรื่องราวและเราก็ได้คำตอบที่ชัดเจนและคำตอบนี้ยายจ๋าไม่ได้เชื่อสามี 100% นะคะเราก็จะเอาไปถามคนนั้นคนนี้บรรดาในเรื่องราวอ่ะจริงโอเคเราก็จะมองว่าสามีคนนี้เขาเปิดใจกับเรานะอย่างน้อยหนึ่งเราก็สบายใจนะแต่เชื่อใจ 100% คำนี้พูดได้เต็มปากว่ายายจ๋าไม่เชื่อใจสามี 100% ที่ผ่านมาเขาดีพรุ่งนี้มันอาจจะหมดรักเปลี่ยนแปลงไปได้หรือนะไปเจอคนใหม่ก็ได้ แต่เราเพียงแค่ตั้งสติรอว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งเราจะไม่เสียเปรียบสองสิทธิส่วนของเราเรารู้ว่าเราควรไปยังไงสามลูกที่เกิดร่วมกันจะไปยังไงบ้านที่ซื้อร่วมกันเราจะทำยังไงนะคะนี่คือการวางแผนและควรรู้ไว้ ถ้าสามีไม่เพิ่มไม่เติมความรู้ให้เราก็มาไขว่คว้านะเรียนรู้กับระบบ คนทำงานนะมาอยู่ในต่างแดนเนี่ยเราจะมีโอกาสรู้เกี่ยวหลายๆเรื่องราวมีความรู้เกี่ยวกับประเทศเขาภาษีนู่นนี่นั่นการรักษาพยาบาลนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างด้วยตัวเองนี่คือข้อดีของการที่เรามายืนอยู่เมืองนอกและได้ทำงานแล้วมีหลักการและมีสังคมตัวเองแยกออกไปจากครอบครัวนะคะเราก็จะได้ยินคำพูด ที่ใหม่เสมอนะนับจากเรียนรู้ทุกๆวันนะแล้วคำพูดเหล่านั้นเรายังสงสัยแล้วเราหันมาถามสามีสามีก็ตอบมันไปอย่างนี้อย่างนี้เราก็ได้เสริมเติมพอเราได้เสริมเติมเราก็ไปคุยทางมุมเจ้านายทางที่ทำงานอีกว่าสามีฉันว่าอย่างนี้ถูกแล้วอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะมันก็จะได้เรียนรู้หนึ่ง อย่าได้เชื่อใจ นะ ผัว 100% ทำไมหรอ เพราะการวัดใจให้เราได้รู้ความเปิดใจ มีเพื่อนยายจ๋าคนหนึ่งนะคะเป็นเอเชียไม่ใช่เป็นคนไทยเนาะแกก็มีแฟนที่ประเทศนี้เบลเยียมเหมือนกันแล้วเราก็รู้จักกันดีคุ้นเคยกันดีอยู่ด้วยกันมานานนิสัยเขาก็จะเหมือนคนไทยเราทำงานส่งครอบครัว และมีสิ่งหนึ่งที่เขาน่ากลัวคือเขาไม่ฟังใคร ทุกอย่างที่เขามาพูดกับเราคือสามีฉันว่าอย่างนี้นะสามีฉันอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราแจงไปเขาก็ไปบอกผัวนะทีแรกทีนี้ผัวก็บอกว่าเธออย่าไปเชื่อใคร ไม่มีพระเจ้า นะสำหรับเธอนอกจากฉัน และนางก็ถอยหลังไปเชื่อผัวทุกอย่าง อยู่กันมา20ปีแกมาอยู่ก่อนนะมาก่อนยายจ๋ามาอยู่ถึง20ปีแกก็พูดออกมาจริงหนึ่งแกก็สายไปแล้ว หนึ่งอายุมาก มากกว่ายายจ๋าเยอะนะปีนี้แกก็60กว่าแล้วเนาะ อายุมากแล้วสองผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ชายคนแรกของแกสามแกก็ไม่มีลูกด้วยกัน สี่ชีวิตของแกนะก็มีเขาเพียงคนเดียวอยู่กับเขาอาศัยแค่ตายก็เลยไม่มีปากมีเสียงไม่อยากต่อคำแกก็ใช้ระบบนิ่ง แล้วแกก็ไม่เอาคำพูดของสามี มาคุยกับเราอีกเลยนะอันนี้เราก็รู้แหละบางครั้งเราพูดกับเพื่อนคนนี้ว่าไงพี่ก็ระดับเรียกเขาก็ต้องเรียกพี่นะ ว่า เธอไม่มีลูก งานการเนี่ยเราหนัก จริงๆแล้วเธอไม่ทำเธอก็อยู่ได้ เพราะว่ารุ่นนี้รุ่นนี้ใช่ไหมเขาก็บอกเสมอว่าฉันต้องใช้จ่ายช่วยสามี เนาะสามีฉันนู่นนี่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจแต่บางครั้ง บางคนเนี่ยยอมหลับหูหลับตาทั้งที่รู้ว่าสามี ไม่ได้เปิดใจให้กับเราเลยปิดกั้นเราทุกช่องทางคบเพื่อนก็ไม่ได้เพียงคุยกันบ้างแค่ที่ทำงานแต่ทำงานแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านให้ตรงเวลามันอึดอัดนะ มันอึดอัดนะแต่ยายจ๋าก็สงสารเขามากๆแต่มันก็เป็นชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งการที่เรามาอยู่ตรงนี้การแข็งหรือคำพูดคำจาที่เรากล้าที่จะพูดกับคนอื่นแล้วเอาความรู้มาคุยกับสามีเราก็โสนะคะว่า เขาจะพูดความจริงไหมแต่ถ้าเราฟังทำนองเขาเอาแต่รูเขาเพียงฝ่ายเดียวเอาแต่คำแนะนำของเขาเพียงฝ่ายเดียวแต่มันไม่ถูกต้องกับสิ่งที่เราไปรู้มาเราก็คิดว่านะ เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราในวันข้างหน้าเราไม่ปลอดภัยแน่นอนเราก็เพียงแค่เก็บไว้ในใจและก็ป้องกันทำโง่ไป แต่เก็บความรู้ไว้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะชีวิตอ่ะพี่น้องขา นะไม่ใช่ คำพูดหนึ่งที่เจออยู่นานเสียเปล่าไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ยอมเรียนรู้อะไรฟังแต่ผัวเพียงฝ่ายเดียวถ้าผัวดีผัวแนะนำอย่างเปิดเผย นะเปิดใจ ก็ถือว่าโชคดีแต่อีกข้อหนึ่งฝรั่งอ่ะถ้าไม่มีคำถามเขาเหมือนสามียายจ๋าเนี่ยไม่ถามเขาจะมาเล่าอะไรให้เราฟังอ่ะไม่มีและถ้าเราอยู่บ้านไม่ได้ทำงานทำการเราจะมีข้อคิด ข้อเห็นต่างหรือประสบการณ์ต่างมาถามเขาได้ยังไง นี่คือปัจจัยหนึ่งสมัยก่อนนะคะแต่สมัยปัจจุบันเราก็ไม่เห็นในโลกออนไลน์เราดูเราอาจจะเทียบไว้ได้เหมือนกับที่รักเฮ้ยเราไม่มีลูกต่อกันนะ ฉันแต่งงานกับเธอก็จริงแต่เห็นกฎหมายของเบลเยียมว่า ถ้าเกิดว่าสมมติเนาะชีวิตถ้าฉันเต็มตายไปก็คงไม่มีปัญหาเราต้องเน้นใส่ตัวเองก่อนที่จะข้ามไปใส่เขาว่าถ้าเธอตายไปเนี่ยฉันจะมีปัญหากับพี่กับน้องกับแม่เธอไหมยังไงอะไรมันเป็นแบบคนนี้คนนี้ไหมคือเล่าสู่กันฟังเกริ่นกล่าวถ้าสามีใจซื่อ หรือรักเราห่วงเรา นะ คำว่าถ้าเขาบอกคำเดียวว่าของเธอหมดแล้วเพราะเธอแต่งงานเป็นของเมียหมดไม่ต้องอันนี้ถูก เขาไม่รู้จริงเราเพราะฉะนั้นเราก็แสลงต่อไปนะฮะถ้าเขาบอกว่าถ้าเธอห่วงกังวลอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรไว้ให้กับเรามันก็ตามไปสิทธิ 25% ไปหาพี่หาน้องเพราะเราไม่มีลูกร่วมกันเราป้องกันไม่ได้ถ้าเขาไม่ร่วมมือถูกไหม นั่นก็แค่นั้นเพียงแค่โสและยอมรับแต่อย่ายอมเสียสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นแหละพี่น้องขา เรียนรู้ไว้ป้องกันสิทธิ์ป้องกันสิ่งที่เราได้มานะกว่าจะได้โอ้โหใช้ลูกประหลาะขนาดไหนทุกคนได้มาแล้วก็ต้องรักษาไว้ให้เป็นของเราอย่าให้ญาติพี่น้องเนาะหรือว่าลูกเขามาดึงกลับไป หลังจากที่ ตายหรือว่าเลิกลากันพี่น้องค่ะเนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์หรือเสริมเติมยังไงช่วยยายจ๋าด้วยเนาะ ไปแล้วค่ะ เราไม่ได้ฉลาด แต่เราพร้อมจะเรียนรู้ เนาะไม่ได้มาอวดเก่งนะ แต่อยากมาแบ่งปันในสิ่งที่เรารู้ และได้มาจากพี่ๆน้องๆเช่นกัน